มาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สาวน้อยได้นี่ค่ะ มันมันจีค่ะพี่น้องค่ะอู้มาเบิ่ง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 
โอ้โห
บีค่ะนี่ค่ะโอ้โหอู้
เหมือนเนื้อเหมือนฟักทองเลย
<laughs> เหลืองอือหือมื้อนี้สาวน้อยตั้งใจมานี่ค่ะ ซื้อมากินกับข้าวเด้อสาวน้อยมักกินแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะคันมะม่วงก็กินกับข้าวเหนียวเนาะอันนี้จีมัน จีมันสาวน้อยก็กินกับข้าวเหนียวคือเก่าค่ะอู้นี่มาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆนี่เนื้อเพิ่นน่ะอื้อหือเนื้อนวลๆเดี๋ยวสาวน้อยสิกินค่ะ มากินนำกันนะคะสาวน้อยแซ่บเนาะ
อร่อยไหม
อืมแซ่บอีหลีเพราะว่าสาวน้อยมักกินแบบนี้ค่ะ อืมมันหวานหวานค่ะพี่น้องค่ะ กินกับข้าวเหนียวจ้ำแบบนี้ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆเนาะอือหือแซ่บหลายค่ะ อืมมาเด้อมากินข้าวกับมันค่ะ มันแก้วจี่เนาะพี่น้องค่ะ มันแก้วจี่แซ่บเลยเอ้ยแซ่บเลย
อืม แซ่บเลย
<laughs> อีกจะคำก่อนค่ะมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวเหนียวกับมันค่ะ มันจี่เนาะแซ่บๆจ้า มากินนำกันเด้อค่ะ กินก่อนอีกคำหนึ่งอืมโอเคค่ะ บ๊ายบาย ขอกินต่อก่อน